ข้อที่ 14 ค่ะ พิจารณาแบบรูปต่อไปนี้ ก็จะมีรูปที่ 1 200 นะคะ รูปที่ 2 185 รูปที่ 370 รูปที่ 455 รูปที่ 540 รูปที่ 6 125 โจทย์ถามว่ารูปที่ 8 ในแบบรูปนี้คือรูปใด ทีนี้ถ้าเราลองดูแบบรูปนะคะ ถ้าเราลองดูว่า จับอันที่มันเป็นประเภทเดียวกันก็คือสี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ถ้าเราลองจับสี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ลองดูนะ 200 ไป 170 170 ไป 140 ก็สังเกตว่ามันลดลงทีละ 30 นะคะ รูปที่ 5 รูปที่ 6รูปที่ 6 เป็นรูปหกเหลี่ยม แสดงว่ารูปที่ 7 จะเป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมใช่ไหม รูปที่ 7 เป็นสี่เหลี่ยม และรูปที่ 8 ก็จะต้องเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมคะ ทีนี้คำตอบในเบื้องต้นของเรามันคือรูปหกเหลี่ยมแล้ว แต่ว่ารูปหกเหลี่ยมของเราในตัวเลือกมีตัวเลือกที่ 1 กับตัวเลือกที่ 3 เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่เป็นตัวเลือกที่ 2 กับ 4 เนี่ยเราตัดทิ้งได้เลยนะคะ แต่มันจะเป็นเลขอะไรก็ต้องมาคิดดูอีกทีหนึ่งนะคะ และทีนี้ถ้าจาก 140รูปที่ 5 ไปหารูปที่ 7 มันก็ต้องลดลง 30 ใช่ไหม 140 ลดลง 30 ก็คือ 110 ใช่ไหมคะ แต่ว่า 110 ในเนี้ยมันไม่ใช่คำตอบใช่ไหม เพราะว่ารูปมันไม่ใช่แล้ว เราก็ต้องมาคิดที่มันเป็นหกเหลี่ยม จาก 185 ไป 155 อันนี้ก็ลดลง 30 เหมือนกัน จาก 155 ไป 125 ก็ลดลง 30 จาก 125 ลดลงไป 30 125 ลดลงไป 30 ก็เหมือน 125 ลบ 30 อะค่ะ มันก็จะเหลือเท่าไหร่คะ 95 แสดงว่ารูปที่ 8 เนี่ย เป็นรูปหกเหลี่ยม และค่าในรูปหกเหลี่ยมก็คือ 95 ตรงกับตัวเลือกข้อที่ 1 ค่ะ